สวัสดีครับว่างแล้วงัย Channel ครับวันนี้จะชวนเพื่อนๆไปตั้งแคมป์กันครับผมอยู่ใกล้กรุงเทพมากๆขับรถประมาณ125 กิโลนะครับใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นั่นก็คือ SKY CAMP นะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรี โอเคครับเดี๋ยวเราไปหา ที่กางเต็นท์กันก่อนแล้วเดี๋ยวพาเดินรอบๆของ SKY CAMP นะครับว่า มีอะไรเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราบ้างนะ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์จุดตรงนี้กันนะเมื่อกี้ถามพี่เขาแล้วนะครับที่เจ้าของที่นี่เนาะเขาบอกให้เรากางตรงนี้ ชักไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์มากางเต็นท์กันนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากางเต็นท์ใช้เวลากันประมาณชั่วโมงกว่าๆนะเพราะว่าเราซื้อเต็นท์มาใหม่แล้วเราก็กางไม่เป็นด้วยนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวกลางวันกันแล้วก็ ลงไปเล่นน้ำวันนี้ เชฟเราตำส้มตำนะครับตำไทยเสร็จไปโคกนึงแล้วแล้วก็ เดี๋ยวตำโคกต่อไปตำอะไรครับ
ตำปูเอ้ยตำปลาร้าค่ะ
เดี๋ยวต่อไปตำปลาร้าเลยนะครับเราไม่มีปู
มาหยิบตำไทยพี่เบิร์ดโชว์หน่อยสิ
นี่ตำไทยตำไทย นี่
วางไว้เลยว่า
เป็นไงบรรยากาศดีไหมครับ นั่งกินส้มตำริมธารน้ำ
ไทยหกแล้วกัน
นี่ ดูมีพี่บางคนนะมานั่งชิวๆเอาเก้าอี้ลงไปตั้งในน้ำเนี่ย บรรยากาศดีมากๆขอบอกแล้วก็ มาที่นี่ร้อนหน่อยนะครับถ้าใครที่สามารถเอาพัดลมมาได้ก็เอามานะครับแต่ว่า เราจะมาเช่าที่นี่ก็ได้ตัวละ60 บาทนะครับเราก็เช่ามาเหมือนกันนะ แต่ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานมากๆแล้วแล้วก็ ผมว่าบางอย่างเนี่ยซื้อของจากกรุงเทพมาแค่บางส่วนก็พอแล้วก็มาซื้ออุดหนุนชาวบ้านแถวนี้ก็ได้นะครับตามข้างทางก็จะมีพวกผักขายผักสดๆเนี่ยเหมือนวันนี้เราได้ ถั่วพู เชื่อไหมว่าหาถั่วฝักยาวหายากมากแม่งมีแต่ถั่วพู เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกันดีกว่านะครับแล้วก็ น้ำที่นี่เขาบอกว่าลึกจุดลึกสุดก็มีเอวหรือไม่ก็หน้าอกนะครับแต่ที่เห็นที่พี่เขาลงไปเล่นเนี่ย ก็ยังไม่เห็นถึงลึกอะไรขนาดนั้นนะเด็กน้อยยังเล่นน้ำได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำแล้วก็มากินข้าวกลางวันกันโอเค เดี๋ยวกลับมาพี่ขอโทษครับ มีห่วงยางให้เรายืมนะครับโอ้โอ้ก้อนหิน เฮ้ยหนุกว่ะ ติด
รอบที่ 999
โอ๊ยเจ็บตูด
พระอาทิตย์ตกดินเป็นที่เรียบร้อยครับ เข้าเวลาพลบค่ำนะครับ เราก็ต้องมานั่งกินอาหารเย็นกันหน่อย รู้สึกว่าที่นี่ มีคนเข้ามาเนี่ยก็มาพักเยอะพอสมควรเนาะแต่ก็ถึงไม่ถึงกับเยอะมากเพราะว่า เขาก็มีการควบคุมคนนะครับในการที่เข้ามาพัก แต่ข้อดีของที่นี่ก็คือว่ารู้สึกว่าถึงแม้คนจะเยอะเนี่ยแต่ก็รู้สึกถึงความเงียบสงบนะ คือต่างคนก็ต่างแบบอยู่ในโซนของตัวเองแล้วก็ ทุกคนที่มากับที่เนี่ยรู้สึกแบบเป็นมิตรกันทุกคนเลยนะเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนยิ้มให้เราอะไรเงี้ยแล้วก็ มีพี่ช่างภาพเนี่ย ถ่ายรูปให้เราด้วย แอดไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมถ้าได้รูปเมื่อไหร่ปุ๊บถ้าขึ้นทันก็เดี๋ยวจะขึ้นทันให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณเพจพี่เขาด้วยนะครับที่ถ่ายให้เรา
หลับสบายไหมเมื่อคืน
อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนมาพักที่นี่ เยี่ยมมากๆ perfect มากๆครับเหมือนธรรมชาติบำบัดนะครับเราได้นั่งกินข้าวริมธารน้ำได้ยินเสียงธารน้ำตลอดเวลารวมถึงเมื่อคืนเรานอนเนี่ยต้องบอกว่า ธารน้ำฟังแล้วมันชวนที่ทำให้เราเนี่ยหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าการที่เราได้ยินธารน้ำตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียงดังหนวกหูนอนไม่หลับแต่มันเหมือนธรรมชาติบำบัดที่บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาก่อนนอนบางคนเนี่ยก็จะมีการเปิดเสียงธรรมชาติเพื่อผ่อนคลายให้ตัวเองได้หลับนะครับการที่เรามาพักที่นี่ก็เหมือนกันเราไม่ต้องมาเปิดยูทูบไม่ต้องอะไรครับเพราะว่าสัญญาณไม่มีแต่มี Wi-Fi ให้นะ เรานอนหลับสบายครับตอนเช้าๆก็มีเสียงไก่ขันที่แบบว่า มาปลุกเราในยามเช้านะครับรวมถึง ห้องน้ำที่นี่หลายคนกังวลเรื่องห้องน้ำนะมาที่นี่ไม่ต้องกังวลเรื่องห้องน้ำครับมีทั้งหมด5ห้องด้วยกันผู้ชาย2ห้องผู้หญิง3ห้องนะ สะอาด ดีมากครับอาบน้ำ ปลอดภัยแล้วก็ที่เนี่ยทำที่ล้างจานไว้ให้เราด้วยเพราะว่าที่นี่เป็นที่ตั้งแคมป์แคมปิ้งเนาะมีการทำอาหารปิ้งย่างนู่นนี่นั่น ที่จอดรถเนี่ยก็สะดวกครับมีร่มไม้ให้เราจอดแต่ว่าจุดที่เราจอดรถมาถึงตรงนี้เนี่ย ไกลพอสมควร ไกลไหม ไม่ไกลประมาณ 50 เมตรได้ไหม ไม่น่าจะถึงนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยก็คือมีรถเข็นไว้ให้เรายืมเนี่ยเพื่อเข็นของมา ที่จุดที่เราจะกางเต็นท์นะครับสำหรับคนที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับไฮไลท์อย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือว่าเท่าที่ผมดูของทุกเต็นท์เนี่ย จะได้วิวริมธารน้ำที่ไหลนะครับ เพราะว่าเขาบล็อกไว้ให้เราแล้วนะครับ ไม่เห็นที่แบบไปกางในจุดที่เป็น สนามหญ้าหรืออะไรนะ ที่เราดูก็คือว่า ได้เห็นวิวน้ำทุก คนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะมานั่งกินกาแฟชิลๆ ทำอะไรชิลๆแล้วก็จะมานั่งปิ้งขนมปังนะครับ กินกับกาแฟร้อนๆนะ ถ้าถามที่นี่ว่าดียังไงเหรอครับ เราก็ ดียังไงอะ บอกไม่ถูกว่ะ เอาเป็นว่าต้องมาเองจริงๆอะ สำหรับผมแล้วรู้สึกว่าการที่เราได้มานั่งฟังเสียงธารน้ำที่ไหล แล้วก็นั่งเนี่ยเอาขาแช่น้ำรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ สบายใจ มันได้ผ่อนคลาย มันแฮปปี้อะ ทริปสระบุรีต้องบอกว่ายังไม่จบนะ อันนี้คือต้องบอกว่าเป็น EP 1 เท่านั้นที่สระบุรี เรายังมี EP 2 กันครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปหน้าว่าเราจะไปกันที่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ